สวัสดีครับกลับมาอยู่กันนะครับกับรายการ IT Central เรียนรู้เรื่องราว IT ง่ายๆที่บ้านท่านนะครับพบกันวันนี้แน่นอนต่อจากตอนที่แล้วครับเราคุยเรื่องการสมัครเมลไปแล้วเราคุยเรื่องการทำยังไงให้เราไม่ลืม password กันแล้วครับในเมื่อเรารู้แล้วว่าโซเชียลมีเดียมีอะไรบ้างมีความสำคัญอย่างไรในตอนนี้เรามีแพลตฟอร์มมากมายที่ต้องเล่นนะผมเลยอยากจะทำให้ทุกคนเข้าใจกันในภาพรวมก่อนและเดี๋ยวจะเจาะทีละแพลตฟอร์มในทีหลังนะครับตอนนี้คือสำคัญต้องเข้าใจภาพรวมก่อนนะว่าทุกวันนี้มีการทำ ในโซเชียลมีอะไรบ้างอย่างที่ผมย้ำอันดับหนึ่งก็คือ เฟซแล้วก็เพจใช่ไหมครับซึ่งสอนไปแล้วในตอนที่แล้วนะงงตรงไหนบอกผมนะเดี๋ยวผมขยี้ให้ฟังขยี้ให้ชมแน่นอนนะครับผมไงก็ตามอย่างที่ผมย้ำเราต้องตั้งนะแล้วเริ่มทำกันเลยครับมาทำคอนเทนต์ดีๆแล้วเริ่มต้นทำกัน วันนี้เกินไปแล้วมาเริ่มต้นต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ขออนุญาตแน่นอนเหมือนเดิมครับเข้าไปที่ผมตั้งโจทย์ครับเข้าที่ Facebook ออกเกียงครับ ออกเกียงไปผมใช้คำว่า IT Central EP 9 ครับการนำเมล มาสมัครกับบัญชีโซเชียลมีเดีย ผมเน้นย้ำดอกจันไว้เลยว่าวิธีการนี้เราจะไม่พลาด ในการที่จะลืม password เพราะเรามีประตูจากเมลมาแล้วจากเบอร์โทรมาก่อนแล้วนะผมก็เลยสามารถใช้ได้เลยนะ ต่อจาก EP 8 นะครับผมต่อมาด้วยคำว่า 4 เพราะ 1 2 3 ผมทำไปในตอนแล้วตอนนี้คือตอนที่ 4 ก็คือการนำเมลมาสมัครบัญชีโซเชียลมีเดียครับ เฟซสร้างเพจในตอนที่แล้ว อันนี้คือจะดู YouTube ครับ พูดถึง YouTube คืออะไรนะครับแน่นอนก็คือ ช่องทางที่ดูหนัง ดูอะไรเยอะที่สุดแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นมีเดียที่มาก่อนใครนะครับ เป็นอย่างไรแล้วเราต้องสมัครไหมมาทำความเข้าใจครับว่าอย่างที่ผมย้ำ YouTube คือ เจ้าของคือ Google Google คือ Gmail ก็แสดงว่าเมื่อเรามี Gmail ซึ่งเมลของเราคือ Central 009 ตามนี้นะไปเริ่มกันดูนะครับพูดถึง YouTube นะมาเริ่มต้นเลย ผมก็กดให้ดูเลยว่าผมจะอธิบาย YouTube TikTok IG Twitter และ ไลน์ นะครับผม YouTube TikTok IG Instagram Twitter และ ไลน์ ครับไปเริ่มกันครับ ทีละตัวครับ YouTube ครับผมอนิยามเหมือนที่ผมบอกนะเราไม่ต้องทำอะไรมากครับเราสามารถกดแล้วก็สามารถใช้เมลเนี่ยทำ ช่องได้เลยและอัพได้เลยครับ มาดูกันนะ เข้าไปโดยใช้คำ IT Central เลยผมอย่าลืมนะตัวนี้ผมมาจาก IT Central นะครับแล้วเมลมาชื่อ itcentral009@gmail นะครับใช้ได้เลยเริ่มต้นนะ เข้าไปที่ช่องของคุณครับมาดูกัน มันจะมีให้เปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนรูปปกนะครับ อันนี้ก็ได้เลยนะแต่ผมไม่มีรูปในเรื่องในเครื่องเลยนะเลยเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันว่ามีไหม เลือกรูปถ่ายรูป ผมถ่ายรูปแล้วกัน ขณะใช้แอปอันนี้ผมแคปหน้าจอไปด้วยนะ ผมเอา IT Central เป็นหน้าตาผมเลยแล้วกันลองดูนะ กดรูปถ่ายตึ้ง กดใช้หน้าผมนี่แหละ โอเคนะ หน้าแบนๆโอเคลองดูผมใช้ชื่อ IT Central ครับเพราะผมจะใช้คำว่า IT Central เพื่อทำให้คนรู้จัก IT Central จะทำให้ Gmail จะทำให้ Google รู้จักคำนี้ได้เพราะต้องการสร้างว่ามันเป็นความรู้เกี่ยวกับ IT นะมาลองดูกันว่าผมจะทำได้ไหมนะมาดูกันครับ และก็แค่คำว่ากดสร้างช่องได้เลยครับตึงชื่อนี้เลยนะ เห็นไหมครับเราไม่ต้องทำอะไรเพราะมันผูกกันอยู่แล้วด้วยความว่า Gmail ครับปึ้ง เราก็จะกลายเป็น IT Central ใน YouTube ได้แล้วนี่ครับ กดสร้างวิดีโออัปโหลดวิดีโอก็ได้ กดถ่ายทอดสดตามหลักการยังไม่ได้เพราะเรายังมีคนตามไม่มีนะสร้างวิดีโอสั้นครับ ผมไอ้นี่เลยแล้วกัน ผมขออนุญาตนี่ผมปึ้งเปลี่ยนกล้องมาเป็นกล้อง ผมก็พูดเลยไม่มีไมค์นะพูดไปกดค้าง สวัสดีครับพบกันกับรายการ IT Central นะเป็นคลิปแรกของรายการเลยเป็นการทดลองการอัปโหลดขึ้นโดยการใช้เมลธรรมดาเลยครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆมาให้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับติดตามได้เลยใน IT Central ครับ โอเค เห็นไหม
สวัสดีครับพบกันกับรายการ IT Central นะ
ถัดไปครับใส่ข้อความได้นะเห็นไหมทุกวันนี้ YouTube มันมีตัวช่วยเยอะคล้ายๆ TikTok แหละเห็นไหมทุกคนแข่งกันเราขอให้ทำเถอะครับ มี IT Central นะคำอธิบาย เปิด รายการ IT Central เห็นไหมครับลองดูไม่มีอะไรครับ ขอให้เริ่มทำเปิดรายการ มันมีเครื่องมือมากมายครับ อย่าลืมนะผมใช้มือถือถ่ายมือถือตัวนี้ก็คือมือถือที่ทำให้ดูนะไม่ได้ใช้คอมนะครับ IT Central โอเคนะครับลองดูนะลองดู มาเริ่มดูครับมันไม่ยากครับสมัยก่อนอาจจะมองยากแต่เนื่องจากมี TikTok มีอะไรด้วยมันเลยทำอะไรง่ายมากๆทุกวันนี้นะครับ อัปโหลด วิดีโอสั้น อัปโหลดกันเห็นไหมครับเห็นปุ่มไหมนี่ค้างวิดีโอ อย่าลืมมีเรื่องอะไรดีในโลกนี้ที่อยากเล่าที่คุณชอบที่คุณรักมาทำกันมา ทำอันเดียว อัพให้หมดทั้ง YouTube ทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok เดี๋ยวมาทำให้ดูกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าๆแหละเดี๋ยวจะเจาะทีละตัวแล้วทำให้ดูเลยเมื่อเราต้องการสร้างแบรนด์ตัวเองก็ต้องทำให้หมด แต่ผมจะทำ IT Central ให้คนรู้จักได้โดยเงื่อนไขนี้แหละครับเดี๋ยวดูกันนะว่าผมทำได้ไหม หมอเริ่มแล้วมัน15 วิก็เลยเร็วมากกว่าที่ค้างวิดีโอครับ เห็นไหม มาดูกัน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  โอเคหน้าแรก ถ้าตามหลักการกดที่ IT ครับช่องของคุณ มาดูกันครับ อันนี้เป็นวิดีโอสั้นนะ ตึงกดดูกัน
สวัสดีครับ พบกันกับรายการ IT Central นะ
ประมาณนี้นะประมาณนี้
คลิปแรกของรายการเลย เป็นการทดลองการอัปโหลดขึ้น โดยการใช้เมลธรรมดาเลยครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาให้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ ติดตามได้เลยใน IT Central ครับ
โอเคนะครับขออนุญาตไปที่ TikTok ครับ ขออนุญาตที่ผมไล่ก่อนนะผมตั้งโจทย์ไว้ว่าอะไรนะTikTok ก่อนแล้วค่อย IG นะผมเรียงไว้แล้วนะครับตามนี้นะก็ TikTok ก่อนไปเดี๋ยวไปทันครับ เริ่มต้นครับเข้าที่โปรไฟล์เลย กดสมัครสมาชิกครับ เราใช้โทรศัพท์หรืออีเมลครับ และเราก็ วันเกิดครับวันเกิดเนี่ยผมไม่เห็นมีผลอะไรมากนะแต่ผมอย่างที่ผมบอกอะผมเอา วันไม่จริงเลยแต่เป็นวันที่ง่ายสุดก็คือ1 มค 2000 เลยเพราะมันจะกลายเป็นอายุประมาณ 2,000 พอดีครับประมาณ22 ปีพอดีเกิน18 ปีตามหลักการและกฎหมายนะครับผมเอาวันนี้นะ ไม่มีผลเท่าไหร่เห็นไหมครับหมายเลขโทรศัพท์ผมไม่ใช้ผมใช้อีเมลครับกดที่อีเมล อีเมลเราคืออะไรจำได้ขึ้นหัวไปแล้ว it central 009@gmail กดถัดไปตึง โอเคนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะมาไล่ดูแน่นอนมันจะให้ กดเลื่อนมาให้ตรงเพื่อว่าเราไม่ใช่บอทเราไม่ใช่โปรแกรม การยืนยันตัวตนเสร็จสมบูรณ์รหัสผ่านครับ รหัสผ่านเราก็ตั้งอะไรให้มันยากๆหน่อยนะครับแต่ผมย้ำนะ ของ TikTok มีเงื่อนไขคือต้องมีอักขระพิเศษซึ่งอักขระพิเศษก็คือตัว underscore ตัวอะไรต่างๆมาดูกันนะผมอะเหมือนที่ผมบอกว่า ยังไงก็ตามอันนี้ผมทดลองให้ดูชัดเจนเดี๋ยวผมก็เซ็นเซอร์ไปอยู่แล้วนะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ใส่ไปเถอะครับ ผมลองดูนะ เห็นไหมง่ายๆครับ ชื่อผมใช้ได้ IT Central 009 ไม่ใช่เพราะผมต้องการให้เป็น IT Central เลย ดูดิมีคนใช้ไหมไม่มีครับสมัครสมาชิกเลย ตึงโอเค เขาต้องการให้ sync ไหมขออนุญาตปิดเสียงก่อนครับ ไม่อนุญาตนะครับเพราะเราไม่ sync เพราะเราไม่ต้องการให้ sync กับเพื่อนหรืออะไรนะเห็นไหมครับตอนนี้เราก็มีโปรไฟล์แล้ว ชื่อ IT Central เหมือนเดิมครับ IT Central ผม จะเปลี่ยนปกเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวมาทำให้ทีหลังนะแต่ขออนุญาตทำให้ดูแล้วกัน เผื่อให้เห็นภาพนี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำต่อไปในอนาคต แต่อันนี้ผมมีรูปอะไรไม่รู้รูปนี้ขึ้นมากดไป ไม่ง่ายแต่เดี๋ยวผมไปทำย่อยในตอนอื่นนะผมสัญญาเลยจะทำให้มันสมบูรณ์ครับเพื่อใครที่ยังทำไม่เป็นจะได้ทำได้แต่ตอนนี้อยากให้ลองสมัครดู แล้วเมื่อสมัครได้แล้วเราก็จะทำให้เราเห็นไหมครับไม่มีอะไรมากโอเคนะเอาที่สมัครก่อน เห็นไหม สร้างความคุณสมบูรณ์2 3เพื่อประวัติของคุณนิดหนึ่งก็คือเขาให้สร้างเพื่อประวัติของคุณผมก็คิดนิดหนึ่งครับ มันบอกให้เพิ่มนะก็เพิ่มไป รายการไอที ผมก็เหมือนเดิมครับรายการผมจะสร้างตัวตนคำว่า IT ให้ชัดเจนครับ IT Central ที่น่ารู้ เห็นไหมตั้งชื่อไปครับที่จริงถ้าผมพิมพ์ไปแล้วก็ได้แล้วนะ โอเคบันทึกครับ เห็นไหมมันจะขึ้น2 3แล้วมันให้ทำไปต่อ โอ้ไม่มีอะไรเราก็จะสมบูรณ์แล้วก็คือแค่ กดสร้างวิดีโอได้เลยครับ ขณะใช้แอปนะต้องอนุญาตก่อนนะเฉพาะครั้งนี้ไม่อนุญาตเราต้องขณะใช้แอปครับหรือเฉพาะครั้งนี้แต่ใช้แอปแหละเราไม่มีปัญหาเพราะเราไม่ใช่เด็กนะแต่ถ้าเกิดเป็นเด็กต้องระวังด้วยถ้าเขาใช้แล้วเขาเผลออัพก็ต้องตั้งค่าให้ดีเดี๋ยวมาทำให้ดูตอนหลัง ตกลง วิดีโอ มาดูกันแน่นอนอันนี้คือฟังก์ชันของตัวมันเลยคล้ายๆเห็นไหมรูปร่างคล้ายๆกับ ยูทูป เลยเนี่ยเปรียบเทียบไปดูมาดูกันครับเหมือนกันผมพูดเหมือนเดิมกดวิดีโอมันมีให้เลือกครับ วิดีโอมันจะมีให้เลือกเลยว่า ด่วนนะนี่มันมีแต่จริงมันจะ มีรูปภาพ มีวิดีโออันนี้ผมขออนุญาต กล้องถูกแล้ว นี่ครับถ้าด่วนมันจะมีแค่หน้า15วิถ้าเป็นกล้องมันจะมีเลือก15วิกับ60วิ3วิ3นาทีแต่เอาด่วนเนี่ยน่าจะเป็น15วิมาเริ่มต้นการกดดู สวัสดีครับพบกันกับรายการ IT Central นะครับใน TikTok แพลตฟอร์มนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำรายการดีๆมาให้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับรบกวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังติดตามดูแล้วก็จะมีข่าวสารดีๆมาให้ดูกันแน่นอนนะครับใน TikTok ครับ โอเคไหมครับผมเบาเสียงเลยไม่ดังนะแต่ผมมั่นใจว่าเสียงมันเข้าแน่นอนประมาณนี้ ข้อความขอทดลองก่อนเปิดหัว IT Central ผมขออนุญาตนะ เนี่ยครับมันง่ายๆเดี๋ยวสอนในอนาคตครับจะสอนหมดแหละครับมันง่ายจริงๆ ทุกวันนี้มันง่ายมากอยู่ที่เราทำครับและที่สำคัญมันอยู่ที่ข้อมูลถ้าข้อมูลคุณดีคุณสามารถเล่าให้คนฟังได้อย่างมากมายครับ โอเคนะครับอยากให้มันตัวเข้มนี่กดตัวเข้มอยากให้มันเป็นแบบไหนอยากให้มันเป็นสีอะไรเดี๋ยวทำให้ดูในอนาคตต่อไปอย่างสมบูรณ์ ถัดไปเห็นไหมครับ อธิบายวิดีโอของคุณผมก็อธิบายไปเปิดหัวนี่ เดี๋ยวผมกลัวเวลาไม่พอนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแค่ IT Central พอ เพราะผมต้องการ อย่าลืมวิธีการเทคนิคเดี๋ยวจะมาขยี้ในทีหลังนะครับแต่ว่าอันนี้ผม จะทำในเงื่อนไขให้เห็นภาพก่อนว่าตัวที่สำคัญของตัวมันก็คือการใส่แฮชแท็กครับ IT เห็นไหมมันมี 12.1 เบครั้งก็คือ 12 มากกว่าเทราไบต์อีกครับ ล้านล้านครั้ง นี่กว่าล้านล้านอีกพันล้านล้านนะครับโอเคไหมครับเราก็ต้องแฮชแท็กที่ตรงด้วย มันจะได้นำให้เราโอเคIT เอาใช้ภาษาไทยสักอันหนึ่ง นี่ผมขออนุญาตนะมันง่ายๆอย่างนี้แหละ IT โอเคเดี๋ยวผมจะเยอะไปนะครับ กดเลย ถ้าจะแฮชเอ่ยถึงก็กดที่ตัว แอดนะโพสเลย มีเรื่องหน้าปกครับ สามารถทำได้ใส่ข้อความได้หมดโอเคนะแต่ผมเอาแค่นี้ นี่ครับผมโพสเลย เป็นไงครับเป็นไงประมาณนี้พอได้ไหม ไปดูโปรไฟล์ดูเนี่ยมันจะมีวิดีโอเรามาแน่นอนเดี๋ยวดูกันนะครับ โอเคครับมาลองเปิดดู โอเคประมาณนี้นะประมาณนี้ ง่ายแล้ว TikTok ก็ง่ายเห็นไหมไม่ต้องห่วง ได้แล้วต่อมา อินสตาแกรม มาดูกันตึง 009 Gmail กดถัดไป รหัสยืนยันมันจะส่งไปที่อีเมลเรา271ใส่ไป684271อันนี้ไป ชื่อนามสกุลเราจะทำอะไรแน่นอนครับ มันให้ตั้งอีกแล้วเราก็ตั้งชื่อว่า IT ไม่รู้มันให้ไหมแต่ลองดูนะ เซ็นเท่ารหัสผ่านอะไรดี มันจะไว้เดี๋ยว ยังไงผมก็จะทำประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะ ไม่ต้องซิงนะ เพราะผมไม่ต้องปีเหมือนเดิมผมชอบให้มันจำง่าย 2,000 ขอโทษครับ 2,000 ไปเลย มอคอตึงตึงโอเคนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ถัดไปตึง สมัครใช้งานใช่ไหมสมัครใช้งานเลยนี่ ผมจะทำให้ดูว่ามันอัพวิดีโอได้ไหม นี่ครับผมทำให้ดูเลยไม่ติดตามใครนะผมกดดูนี่ มันให้ดูมันอารมณ์ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับวิธีการแก้ไขโปรไฟล์ทำได้หมดนะ IT Central นะครับวิธีการโพสต์ไม่มีอะไร กดบวกเลยนี่ครับมันมีเห็นไหมฟังก์ชันเร็ว เหมือนคล้ายๆกับFacebook ใช่ไหมแต่เราใช้โพสต์ดูลองดูครับอนุญาตครับตัดต่อมีอะไรมั่งเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวโอกาสต่อไปทำแน่นอน ตกลงเขียนคำบรรยายผมก็ทำให้หมดแล้ว IT CENTRAL เดี๋ยวอนาคตมาแก้ใหม่นะอันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนนะครับการชกลองเฉยๆ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไหม IT Central มีแล้วเดี๋ยวมาทำกันทีหลัง เดี๋ยวเวลามันจะเกินไปเยอะครับผมขออนุญาตจบแล้วในเมื่อเงื่อนไขของ Instagram ก็มีเรียบร้อยแล้ว มันเป็นไทม์ไลน์ประมาณนี้กรอกข้อมูลเดี๋ยวไปกรอกทีหลังตึง ต่อมา เรามาดูกันที่ ทวิตเตอร์ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะ ทวิตเตอร์ ได้2 นาทีมั้งเดี๋ยวผมดูตอนหลังนะครับ เขาบอกว่าคุณคือเขาใช้ Google ไหมต่อไปไหมผมไม่เอานะผมปิดไปก่อน ดำเนินการ Google ไหมไม่ ผม สร้างบัญชีชื่อ เห็นไหมผมใช้อันเดียว IT Central T E N T R A L ผมไปทำให้คนรู้จักให้ได้ หมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมล อีเมลผมคือแน่นอนคืออะไรครับ โอเคโทรศัพท์คือ ใช้อีเมลแทนกดก่อน อีเมลผมคือ IT เห็นไหม เริ่มเราเอาวันง่ายๆแต่ถ้าเกิดเป็นวันจริงของคนก็แล้วแต่นะครับแต่ผมอันนี้ไม่ใช่วันจริงนะเป็นวันที่ผมทดลองเพราะผมทำต้องการให้เป็นรูปแบบของ รายการของผม ถัดไปทวิตเตอร์ถัดไป IT Central 1 มกราคม 2000โอเคจิตเมลสมัครไป และยืนยันอยู่ไหนอยู่ที่ตัว เมลไฟ กองรักป้าย โอเคไหมครับทวิตเตอร์621581เห็นไหมมันง่ายๆอย่างนี้ครับ มันง่ายๆ621581ถัดไป เป็นไงครับเป็นไงครับ รหัสผ่านเราใช้อะไร8อักษรอันนี้ก็แน่นอนมีตัวภาษาอังกฤษด้วยนะ โอเคครับข้ามไปก่อนเลยเพราะเราต้องการทดลองเฉยๆเดี๋ยวเรามาทำวันหลังวัดทั้งคุณ IT Central มารู้กันไป เราจะทำไปให้ครบครับ เราควรเรียกคุณว่า IT Central เราควรเรียกคุณว่า IT Central ดิ อ๋อ IT Central ผมก็ต้อง มันมีคนใช้แล้ว ผมunderscore IT Central NBT เพราะผมคือ NBT นะโอเคไหม เอ้าไปท่าน TIL 99ผมชอบเลขเอา99ไปเลยดีกว่าโอเคนะครับ Twitter ก็มีคนใช้เยอะนะลองดูบาย ไม่ต้อง sync นะครับถ้าใครเป็นเพื่อนอยาก sync ก็ sync นะแต่ผมไม่นะภาษาไทยอย่างเดียวโอ้ไม่เก่งภาษาอังกฤษป้าย โอเคไหมครับจะติดตามแบมแบมไหมอาจจะติดตามก็ได้แต่ผมไม่เอานะแต่ผมจะติดตามใครผมคงติดตามคนที่นั่นแหละครับแต่โอ้ไม่ถ้าไม่นั้นไม่ยอมคนแบมแบมแล้วกัน ต้องติดตามคนหนึ่งอย่างน้อย โอเคนั่นแหละครับ Twitter ทำอะไรได้บ้างกดบวกครับเห็นไหม รูปภาพได้อะไรได้รูปภาพนี่คือรวมถึง วิดีโอนะนี่ผมทำให้ดู นี่คือวิดีโอครับนี่ที่ผมทำไว้ เห็นไหมมันมีเลือกแต่ไม่ต้องสนใจผมอัพเลย ทวิตไป เห็นไหมครับ การทำอ่ะมันง่ายมากช่องทางมีแค่เมลทำได้หมดเลยแล้วไม่ทางลืมเพราะเรา sync กันหมดแล้วนะ password ก็กู้กันได้หมดเพราะว่าเรากู้ด้วยเบอร์โทรกู้ด้วยเมล สำคัญคืออย่าให้ใครรู้เมลเรา เราจะสามารถกู้กลับมาแน่นอนประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเคทวิตคุณส่งแล้วมากดดูมาอยู่ตรงไหน นี่ครับ เดี๋ยวผมแก้ทีหลังนะนี่ให้เปิดเห็นดู มันโอ้มันทำได้หมดแล้วครับนี่ IT Central 99เปิดหัว IT Central โอเคไหมครับได้แล้ว แล้วก็ต่อมาอันสุดท้ายแล้วก็คือไลน์ซึ่งก็ไม่ยากนะแต่ปัญหาหลักเลยถ้าเราไม่มีเราไม่เข้าใจมีปัญหาครับแต่ผมย้ำนะไลน์ใช้อีเมลไม่ได้แต่เมลมีเพื่อทำให้มันกู้หลายๆอย่างได้เราต้องใช้เบอร์โทรเป็นหลัก สมัครใช้งาน โปรดอนุญาตให้ไลน์เข้าถึงอันนี้ภายหลังครับ หมายเลขโทรศัพท์ของเราคือหมายเลขซึ่งมาส่ง OTP ไปที่ตัว เบอร์โทรเราก็ลองดูมัน โอเคไหมครับ เห็นไหมเรามีนั่นแล้วมันผมเคยลงทะเบียนไว้กับตัวอื่นแล้วนะแต่ว่าอย่างที่ผมย้ำครับ ผมต้องการมาใช้ตัวนี้ ไม่เป็นไร ผมย้ำนะครับในเงื่อนไขเนี้ยผมเคยใช้เบอร์นี้กับเบอร์ไลน์ไปแล้ว ถ้าเราใช้การบัญชีเราต้องจำ password ตัวนั้นให้ได้ แต่ถ้าเราไม่เอาเราลืมเราไม่จำแล้วเราใช้ไม่ใช่บัญชีของฉันไปเลยนะอันนี้คือไม่ใช่บัญชีเพราะนี่คือเริ่มต้นใหม่นะแต่ถ้าใครที่บางครั้งอ่ะเบอร์โทรทุกคนอ่ะชอบโดนใช้สมัครไลน์ไปแล้วครับงั้นใช้วิธีการไม่ใช่บัญชีของฉันนะเพราะเราจะเริ่มต้นใหม่ โอนย้ายไม่มีเพราะเราสร้างบัญชีใหม่สร้างบัญชีใหม่ ชื่อ ผมต้องการจะเป็น IT Central ครับ อย่าลืมนะแล้วเราค่อยผูกเมลด้วยจะได้กู้มาได้โอเคแล้วกู้ข้อมูลด้วย password แน่นอนเราก็อย่างที่เราต้องการตัวอังกฤษด้วยนะไม่ต้องเป็นตัวใหญ่ได้ แต่อย่าลืมว่าผมมั่นใจว่าไม่มีปัญหาเพราะว่า ผม ยังไงผมกู้ได้ด้วยเงื่อนไขซิมอยู่แล้วไป เพิ่มอัตโนมัติไหม ไม่เพิ่มนะใครอยากเพิ่มแล้วแต่ผมไม่เพิ่มนะผมเอาไว้ทำงานนะอันนี้ ไว้ทำกลุ่มไว้ดูแลกลุ่มไว้อะไรหลายอย่างของตัวไลน์ ยอมรับเดี๋ยวมาเจาะให้ดูกันทีละแพลตฟอร์มครับยอมรับตกลง ขนาดใช้แอปเลยไม่งั้นมันจะไม่ได้ sync ข้อมูลบัญชีแต่ผมปิดการ sync ไอ้นั่นอยู่แล้วนะมันเลยไม่น่าจะมีเพื่อนมาหรอกดูนะว่ามาไหมแต่เครื่องนี้มัน sync กับข้อมูลอื่นมาด้วย เข้าใจผมนะ ประมาณนี้นะอย่างนี้สามารถทำปกทำอะไรได้หมดนะ โอเค แต่ นี่ครับโพสไลน์วูมให้ทดลองนะ บวกไปเห็นไหมทุกอันมีหมดครับอนุญาตไป นี่ครับผมเอามาโพสเลยนี่โพสไป เห็นไหมครับทุกอันเนี่ยโพสได้หมดแต่ยังบอกว่าไลน์มั่งอะไรมั่งจะโพสได้ไม่เยอะแต่ก็ทำให้คนสามารถดูได้อย่างที่ผมย้ำ แพลตฟอร์มแต่ละตัวมันมีความชอบแตกต่างกันแต่ทุกตัวมันก็มีความดีความงามของมันก็อัพให้หมดไปเลยก็ได้โอเคไหมครับ โอเคไหมครับนี่ครับจะโพสภาพนิ่งไหมผมขอโพสภาพนิ่งสักทีก็ได้ ภาพนิ่งเห็นไหมภาพนิ่งมันจะขึ้นหน้าเลยนี่ภาพนิ่ง นี่ โพสไป โอเคไหมครับนี่ความดีงามมันทั้ง บอกครับมันก็มีทั้ง วิดีโอแล้วก็มีทั้งภาพนิ่งดูแล้ว แล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรมากมาย ข้อความได้จะแชร์ก็กดแชร์ นี่จะใครโพสต์ได้นี่ครับมีคำว่าแชร์ไหมนี่ก็แชร์ได้ เดี๋ยวจะ สอนทีหลังนะครับ อันนี้สอนวิธีการสมัครก่อน
ผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับรายการไอทีท่านนะครับ เป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ การทำแพลตฟอร์ม การทำ channel มันง่ายจริง ทั้ง ยูทูป ก็ Gmail มีอยู่แล้ว ทั้งตัว อินสตาแกรม ก็แค่สมัครได้เลย แล้วก็ ไลน์ ก็สามารถทำได้โพสต์ได้ ทั้งโพสต์วิดีโอโพสต์ภาพนิ่ง แต่รายละเอียดปลีกย่อย การใส่ข้อความ การใส่แท็กทำไงให้คนดูเยอะ เดี๋ยวผมจะทำย่อยในแต่ละแพลตฟอร์ม ในแต่ละ channel ให้ดูกันนะครับ จะได้เป็นการเรียนรู้ผมเอง แล้วก็ ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รู้กันด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับ ยิ่งทำมากยิ่งได้มากครับ มาเริ่มต้นทำกัน มาทดลองกัน แล้วถ้างงอะไรให้เราไอทีเซนทรัลโดย MT ภาคกลาง ช่วยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกัน แล้วมาเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ จากชุมชน ส่งต่อไปให้กับคนอื่นนะครับ มีสินค้าอยากขายของก็สามารถใช้แพลตฟอร์มพวกนี้ขายได้ไม่เสียตังค์ครับ แต่คอนเทนต์อย่างที่ผมย้ำเราต้องทำตัวตนให้ชัดเจน และจะมีคนตามเรา แล้วก็จะมีคนเชื่อเราก็จะขายได้ รวมถึงการทำออนไลน์ การทำ ข่าวสารก็เช่นกันนะครับ ผมถึงย้ำนะฮะ แน่นอนโซเชียลไม่ใช่ทางเลือก มันคือทางรอด มันคือช่องทางช่วยเหลือคน มันคือช่องทางที่สามารถทำให้เรามีอนาคตมีโอกาสมากมายจริง ๆ ครับ อยากให้เห็นความสำคัญจึงอยากทำให้ดู และอยากให้ทุกคนมีโอกาสมีเส้นทางดีๆ อย่างมากมายแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีแบบนี้มาดูให้ชมมาทำให้ดูอย่างมากมายแน่นอน ขอเพียงท่านผู้ชมรับชม แล้วอย่าลืมคอมเมนต์เรานะครับ ในไลฟ์ MT ภาคกลางในอ.เกรียงรีวิว ในไอทีเทนท่านด้วย ผมจะอัพให้หมดนะครับ เพราะผมต้องการจะสร้างทั้งไอทีเทนท่านทั้งอ.เกรียง และเป็นการทดลองตัวเองด้วยว่าทำได้ไหม แต่ผมเชื่อว่าคนเราเมื่อมีความพยายาม มีการทดลอง มีการไม่ยอมแพ้ มันทำได้ครับ มาเริ่มต้นทำกันนะครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสำหรับวันนี้อาทิตย์นี้ขอบคุณมากที่รับชมครับ สวัสดีครับ